อืม <coughs> สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ลูกอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ได้ข่าวว่ามีศิลปินตัวน้อยเข้ามาเนาะก็คือน้องฮักแพงอืมนะคะเอ่อมันอาจจะมีบางกระแสหรืออาจจะมีคนไปเปรียบเทียบลูกอุ๋งอิ๋งนู่นนี่นั่น แม่มองว่านะคะลูกอิ๋งอ่ะไม่มีใครทำเหมือนเขาได้หรอกค่ะอุ๋งอิ๋งคือหนึ่งเดียว ไม่มีใครทำเหมือนอุ๋งอิ๋งได้ และไม่มีใครแทนที่อุ๋งอิ๋งได้นะคะ เพราะนั้นใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในวงสาวน้อยแม่หญิงก็ว่าโอเคหมดนะอ่าส่วนที่ว่าเขาจะทำยังไงให้ FC รักเขาประทับใจเขานั่นก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลสำหรับแม่หญิงก็ยินดีและเห็นด้วยกับแนวทางของบอส การพัฒนาองค์กรมันก็ต้องมีศิลปินเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ใครคือคนที่ใช่ที่สุดเปรียบเสมือนบอสโจเขาเเลี้ยงไก่ <laughs> เลี้ยงไก่ชนนะคะ ตัวไหนที่แข็งแรงและแข็งแกร่งทรงพลังที่สุด ตัวนั้นก็ต้องออกสู้หรือออกออกตีหรือออกรบจังสิไหมคะอ่าแต่ตอนนี้บอสโจมีตัวหนึ่งที่เก่งที่สุด คือออกตีออกสู้ทุกสนามก็คือลูกอุ๋งอิ๋งนะคะ แต่ว่าถ้าจะต้องมีเข้ามาเพิ่ม <coughs> ในความคำว่าแข็งแกร่ง <coughs> แม่ว่าก็ดีบอสโจน่าชื่นชมนะคะ ท่านก็ไม่ได้เกาะกระแสที่ที่แย่ๆ เอาคือท่านท่านสร้างกระแสด้วยตัวเองบอสโจเขาสร้างกระแสด้วยตัวของเขาเอง เขาเฟ้นหาคนที่มีคุณภาพ และก็มาปั้นมาเช็คเรตติ้งว่าคนคนไหนที่เรตติ้งดีเหมือนน้องฮักแพงเนี่ยก็ต้องก็ต้องอึ้งเหมือนกันนะแม่หญิงก็งงว่าเฮ้ยคนสนใจน้องฮักแพงมีมาดูหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวเลยเหรอโอเคแหละ ความตื่นตาตื่นใจอาจจะมองว่าก็ใช่สิวงสาวน้อยมีผู้ตามตั้งสองล้านกว่าควรจะมาดูหนึ่งล้านวิวก็ไม่แปลกมันแปลกนะคะ กี่คนแล้วที่มาสมัครวงสาวน้อยน่ะ ยังไม่มีใครดูถึงสองล้านวิวเลย คือเรากันลูกอิงไว้ ลูกอิงไม่ต้องพูดถึง เพราะณวันนั้นรู้สึกคนติดตามยังไม่ถึงสองล้านนะณวันนั้นที่ลูกอิงมาอ่าเพราะนั้นลูกอิงมาวันแรกคนเข้ามาดูแปดแสนเกือบล้านเหมือนกัน แต่ตอนนั้นคนติดตามยังไม่เยอะเท่าวันนี้ ลูกอิงคือกันไว้ ไม่มีใครทุบสถิติเขาได้ แต่คนที่สองที่ทำให้ FC สนใจทุกคนเข้าไปดูก็คือน้องฮักแพง แม่ว่าเด็กคนนี้ก็มีของ แต่จะทรงพลังแค่ไหนขึ้นอยู่กับตัวเขา คนเราบางทีเนี่ยนะคะ การที่จะมาเป็นแชมป์มันก็ยาก และที่ยากยิ่งกว่าแชมป์คือรักษาแชมป์ แต่คนที่ทำได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายณวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าก็คือลูกอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะคะแม่หญิงเองอาจจะไม่ค่อยได้ทำข่าวน้องช่วงนี้เพราะมัวแต่ไปซอยพ่อแล้วพ่ออยู่ไม่ได้ว่าทิ้งวงสาวน้อย วงสาวน้อยก็ยังอยู่ในใจแม่หญิงยังคงปกป้องเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นแม่ก็ไม่ค่อยจะไอ้นั่นไม่ค่อยจะไม่พูดถึงสักเท่าไหร่แต่ว่าก็จะพยายามทำคลิปให้ถึง วงสาวน้อยหรือบางทีไม่อาจจะไลฟ์พูดถึงบ้างนะคะแต่ก็เหมือนเดิมเพราะพวกเรามันมันสายปกป้องไงเออถ้าไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นพวกเราก็จะอยู่สบายๆเออเมื่อไหร่ที่ มีสงครามหรือมีใครว่าบอสโจแรงๆคือนั่นแหละแม่หญิงก็ขึ้นโต้กลับแบบนี้ค่ะนะ FC ลูกอิงเนาะพวกเรายังรักยังชื่นชมน้องและก็ยังให้เข้าใจนะคะในคำว่าผู้บริหารที่ไม่หยุดการพัฒนา บอสโจคือ คนหนึ่งที่ทรงพลังทางด้าน ความคิดหรือการที่เขาเฟ้นหาศิลปินตัวน้อยที่จะมาเสริมทัพให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าวงสาวน้อยไม่ได้มีแต่หมอลำเขามีรถแห่เออเขามีรถแห่แล้วเขาก็มีเสดิร์ดแบนด์แล้วก็มีสาวน้อยสาขาสองอะไรก็ว่าไปนี่คือการที่บอสโจคือมองการไกล พยายามตอบโจทย์ให้กับ แฟนคลับ FC ว่าพวกเขาต้องการแบบไหนบอสโจพร้อมที่จะเสิร์ฟเปรียบเหมือนบอสโจอาจจะเป็นร้านขายกาแฟก็ได้นะคะแต่ละแต่ละ แต่ละสายงานหรือแต่ละสิ่งที่บอสโจคิดขึ้นมาเหมือนเสดิร์ดแบนด์อ่าอาจจะเปรียบเหมือน คาปูชิโน่หรือเปล่าอ่าหรือรถแห่ก็อาจจะเป็นเหมือนเอสเปรสโซ่อ่าแล้วก็ เหมือน วงสาวน้อยเนี่ยก็อาจจะเป็นกาแฟรส ที่ผสมนมเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ อ่านะคะประมาณนี้ <laughs> แม่ก็เรียกไม่ถูกนี่แหละเขาเรียกว่าพร้อมเสิร์ฟ ตามใจ FC ตามใจเจ้าเจ้าภาพคือบอสโจได้รวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้ FC เจ้าภาพทุกท่านได้เลือกกินเลือกใช้จะเอาหน่วยไหนล่ะจะเอาหมอลำเต็มวงไหมหรือจะเอาแค่รถแห่คือสาวน้อยคำว่าภายใต้แบรนด์สาวน้อยก็มีครบ นะคะแล้วก็ศิลปินที่มีการ บันทึกเสียงหรือออกซิงเกิลนะคะก็มีคุณแม่นมณีวรรณนะคะซึ่ง วันที่เท่าไหร่อ่ะ เขาจะ ออกอัลบั้มหรือ โอ้ย พูดไม่ถูกแล้วอะอืมเนี่ยบ่ค่อยได้ไปเบิ่งช่วงนี้ <laughs> ต้องขออภัยบอสเด้อนะคะ ใครใครเข้าใจ ใครรู้อะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมา เพราะแม่รู้ว่าวงสาวน้อยไม่เคยหยุดการพัฒนา อันนี้แม่ชื่นชม ขอให้บอสประสบความสำเร็จในทุกเส้นทาง ทุกการคิดการ พรีเซนต์ขอให้ได้รับการต้อนรับจาก FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ FC ทั่วโลก อันนี้คนดีๆ เราก็ต้องชื่นชมให้กำลังใจนะคะ ส่วนคนที่เข้าไปแล้วบอกว่า เออ วงสาวน้อย คนนี้ร้องไม่ได้เรื่องอ้าวคนนั้นร้องไม่ได้เรื่อง คนนี้ร้องดี คนนั้นร้องไม่ดี อันนี้แม่ก็มองว่ามันเป็นเรื่องของนานาจิตตัง คนบางคนเขาก็ไม่ได้มาเพื่อสนับสนุนเรา แต่เขามาเพื่อเกาะ เกาะกระแส อ่า เมื่อเกาะกระแสพออิ่มตัวแล้ว ก็โจมตี ก็เล่นงาน เอ่อ ติโน่นตินี่ มันเป็นอย่างนี้ล่ะ คือมนุษย์ มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์และมันก็ไม่มีใครรักเราทั้งหมด เออ แต่ก็เชื่อว่าคนที่รัก มีความจริงใจให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีให้กับลูกอุ๋งอิ๋งหรือบอสโจยมนินทร์แม่เชื่อว่าพวกเขาก็จะเติบโตไปด้วยกันกับผู้บริหารสมองเพชร โจยมนินทร์นามวงศาเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บอสโจนะลูกสู้ๆครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไป